สวัสดีครับท่านทั้งหลาย ท่านผู้สนใจใฝ่ศึกษาหาความรู้ เกี่ยวกับการพัฒนา จิตใจ การพัฒนาจิตใจก็คือการทำจิตใจของท่านให้ดีขึ้น จิตใจ มันปล่อยไป ลอยลอยมันก็จะเป็นไปตามอายตนะของมัน อายตนะของมันก็คือตัวเราอันมี ตาหูจมูกลิ้นกายใจ และแน่นอนมันจะต้องมีความเกี่ยวพันกับความทะเยอทะยานอยากของเรา และเมื่อเราตายไปแล้วถ้าเมื่อ อายตนะที่เรารับเข้ามา จิตมันจะมีหน้าที่สั่งสมสั่งสมไปเรื่อยๆไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตาม และความคิดคำพูดการกระทำที่เรา ใช้ไป กระทำไป ทั้งหมดที่เรียกว่ากรรม ทั้งสิ้นนั้น นั่นแหละครับ มันจะมีผลกลับมาอีก มันจะเวียนวนอยู่อย่างนี้ ท่านไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ท่านก็อย่าประมาท เสียเลยก็แล้วกัน ให้ทำใจของท่าน ให้เป็นอย่างนี้ก่อน ให้เป็นความรัก ความรักมีองค์ประกอบห้าหลักห้าประการที่สำคัญสำคัญ เวลารู้จักความรักก่อนที่จะไปมีความหมายตัวอื่นจะต้องมีหลัก นี้ยึดไว้ก่อน หลักนี้ได้แก่ หนึ่งความดี ความรักจะต้องเกี่ยวพันกับความดี ความรักจะต้องเกี่ยวพันกับความหิริโอตตัปปะคือความ ละอายใจ ต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาป ประการที่สามหลักการประการที่สามจะต้องมีความไม่เบียดเบียนจิตใจจะต้องไม่มีจิตใจเบียดเบียนความผูกโกรธพยาบาทอิจฉาริษยาเห็นใครดีกว่าไม่ได้อย่างนี้ จิตใจ ที่มีความรักต้องไม่มีแบบนี้ หลักการประการที่สี่จะต้องไม่มีซึ่งอคติ อคติก็คือความลำเอียงลำเอียงเพราะรักเพราะชังเพราะหลงเพราะกลัว ต้องไม่มีนะครับ อีกอันหนึ่ง สิ่งนี้จะสำคัญมาก คือ ความที่มีจิตใจเป็นพรหมวิหารธรรมได้แก่ ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ท่านต้องมีอย่างนี้ให้ได้ ในใจซะก่อนถึงจะเรียกว่าความรัก เพราะครั้นท่านมีความรักดังนี้แล้ว จากนั้น ท่านก็จะทำใจของท่านเป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีใครทำร้ายทำลายหรือจะเปลี่ยนแปลงท่านได้ท่านต้องทำให้มันมั่นคง ทำให้มันมั่นคงมั่นคงมั่นคงอยู่กับใจของท่าน ก็ทำเวียนวนอยู่อย่างเงี้ยแหละกับใจมีความรักทีนี้พอมีความรักเป็นแล้วก็ให้ความรักนี้ต่อสรรพสิ่ง ทั้งหลายสรรพสิ่งทั้งหลายที่เราเห็นเราสัมผัสเรา รู้ต่างๆเนี่ยนั่นคือเราเริ่มรู้จักรักใจเราเป็นแล้ว แน่นอน แน่นอน ท่านจะทราบผลดีแน่นอนเมื่อท่านทำมันได้ และท่านจะรู้ว่าความมหัศจรรย์ของจิตใจนั้น ถ้าคิดอย่างนี้ ทำแบบนี้ท่านจะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องอธิบายว่าความสุขคืออะไร ที่จะมีสามแบบคือความพึงพอใจความสงบ และนิพพาน ท่านจงทำจิตใจดังนี้ให้ได้ ให้เป็นความรักในแกนใน ห้าอย่างทบทวนคือหนึ่งความดีสองความมีหิริ โอตตัปปะสามความไม่เบียดเบียนผูกโกรธพยาบาทอิจฉาริษยานี่ไม่มี ความ ลำเอียงคำอคตินี่ไม่มี ความที่จะต้องมีสำคัญคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำอย่างนี้ก่อนที่จะไปมีความหมายอื่นๆในเรื่องของอธิบายในเรื่องของความรักคือความอบอุ่นความเอาใจใส่ความช่วยเหลือความ ช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรต่างๆเนี่ยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ก็ขอให้ท่านมีความรักตรงจุดนี้กันไปก่อนนะครับ และสิ่งนี้เมื่อท่านทำอย่างนี้ได้แล้วนะเวลาที่ท่านจิตใจอย่างเงี้ยมันจะแผ่ออกไปยังผู้อื่นต่อสรรพสิ่งทั้งหลายเอง มันจะแบบโอ้โหคือ คือมันจะให้ความสนใจแก่ตัวเองและและเป็นแบบในในเนี้ย เวลาที่ท่านไปศึกษาปฏิบัติธรรมะ ทำจิตใจสงบ จิตใจมันถูกแบบ สะอาดอะโปร่งโล่งในเรื่องของเนี่ยเวลาเรื่องของที่เล่าเมื่อกี้ ทีนี้แหละครับ มันก็ง่ายแก่ท่านแล้วจะทำสมาธิก็ง่ายขึ้นจะวิปัสสนาก็ง่ายขึ้นเพราะมันให้ความรักสรรพสิ่งและให้สมบูรณ์แบบไปก่อนหน้านี้แล้วท่านเข้าใจนะ แล้วเนี่ยหลายครั้งที่ พยายามจะบอกคนหลายๆคน ไปปฏิบัติธรรมเข้าใจฟังธรรมเอ๊ะทำไมไม่ได้ผลสักทีนะทำมาก็แก่ใกล้ตายแล้ว นะอันนี้ก็ มันคือไงอ่ะมันสอนกันเนี่ยมันต้องเปิดใจเรียนรู้ ต้องยอมรับว่าเออเราต้องเปิดใจเรียนรู้นะว่าเนี่ย ต้องทำแบบนี้ต้องทำอย่างนี้ คือไม่เชื่อก็ลองดูแต่ทีนี้ถามว่าเชื่อไหมไม่ต้องเชื่อก็ได้ แค่เอาความหมายเนี่ยมาใส่ในใจแล้วก็ทำตามนั้นเนี่ยนี่คือเนี่ยนี่คือหลักหลักหลายคนที่ไม่ไม่ยอมศึกษาทำความเข้าใจความหมายของธรรมะนะโดยเฉพาะ คำคำคำที่เกี่ยวใน ในความหมายของ ความหมายของธรรมะอย่างเช่นคำเมตตาคืออะไรอย่างเงี้ยกรุณาคืออะไรอย่างเงี้ยต้องไปทำทำความเข้าใจแล้วหลายครั้งคนก็เลยสับสนเวลาคุยกันก็เกิดสับสน ที่พูดนี้ก็เคยสับสนมาก่อนแล้วก็เลยจึงต้องมาทำความเข้าใจของคำหมายความหมายของภาษาให้ชัดเจนเดี๋ยวเวลาที่ปฏิบัติก็จะง่ายขึ้น นะครับเอาละสำหรับวันนี้ขอให้ท่านมีความสุข กับวันหยุด วันนี้นะครับขอให้ทุกคนให้ความรักต่อสรรพสิ่งอย่าลืมนะให้แก่ตัวท่านก่อน ให้แก่ตัวท่านก่อนนะส่วนจะเป็น โปรแกรมสั่งจิตด้วยการ self-talk พูดกับตัวเองหรือ auto suggestion คือพูดแนะนำจิตใจตัวเองท่านก็ทำได้ ก็เหมือนกับการฟังการฟังก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ย มีการค่อยๆขยับการเปลี่ยนแปลง และ การนินทาคนก็จะน้อยลงการจะดูถูกคนก็จะน้อยลง การจะมีมานะมันก็จะลดลงไปโดยอัตโนมัติเลย นะค่อยๆพิจารณากันให้ดีนะขอให้ท่านทั้งหลายนะครับ พ้นทุกข์ให้ได้ในชาตินี้เลยนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดี